วันนี้เราจะมากินไก่ย่างราดซอสหม่าล่าเผ็ดๆกันนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับผมราคาสามสิบสี่บาทเนาะ
หอมหม่าล่ามากๆเลยค่ะ ไปชิมกันเลย ซอสเขานะคะ เข้มข้นมาก ไก่นุ่ม หอมหม่าล่า
นี่เราจะมากินพริกทอดหม่าล่ากันนะครับผมที่เซเว่นนะราคายี่สิบห้าบาท นี่นะ แกะเลย หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับน้องๆเอากินเลย เปาชาเขียวมาใหม่ครับน้องๆลูกโตๆเลยราคายี่สิบห้าบาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ แกะเลย ตาก็เป็นอย่างนี้นะครับผมหลังเวฟแล้วนะครับผม
หอมชาเขียวมาก
กินเลย
อืม
นี่นะครับน้องๆข้างในมันเดี๋ยวกล้องโฟกัสไหม กุ้งแพทอดกรอบราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับผมที่เซเว่นนะครับผมนี่นะครับ แกะเลย นี่นะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับน้องๆ กินเลย
รสชาตินะคะ หอมกุ้งมากแล้วก็แป้งกรอบมากอร่อยมากต้องไปลองแล้ว
เทสโต้พริกจักรพรรดิมาใหม่ครับผม เผ็ดกว่าเดิม ลิ้นเปลี่ยนสีได้นะครับ แกะเลย ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับ เอากินเลย กินดิ เฮ้ย เปลี่ยนสีจริงๆ เอาใหม่ใหม่อีกอีกอีกแล้วเป็น เออ ไดฟูกุไส้องุ่นเคียวโฮมาใหม่นะครับน้องๆราคาสิบแปดบาทนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ แกะเลย นี่นะครับน้องๆหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เลย นะ กดยังไม่โดนไส้อากินยังไม่โดนไส้อาการที่ข้ามึง
อืมอืม
อืม นี่นะครับผมน้องๆ วันนี้เราจะไปกินมิลค์เชคกันนะครับน้องๆราคา ยี่สิบห้า บาทที่เซเว่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ เขย่าเลย เขย่า ยี่สิบ ครั้งนะครับน้องๆ แกะเลย กินเลย
อืมรสชาตินะคะหอมคาเมคาราเมลมากๆเลย
เลอแปงมาใหม่ครับน้องๆ double แซนด์วิช กระเป๋านะครับผมนี่ ราคา ยี่สิบสอง บาทนะ แกะเลย อันนี้ไส้ไก่ย่างต้นตำรับนะครับ อันนี้ไก่ ไก่ย่างจิ้มแจ่วมาโยนะครับ อ้าว กินเลย วันนี้เราจะมากินขนมโตเกียวไส้กรอกพันแฮมราคา ยี่สิบห้า บาทที่เซเว่นนะครับผม นี่นะครับ แกะเลย หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับน้องๆ อ้าวกินเลย
เบคอนกินไปหมดแล้ว
ไดฟูกุครีมทุเรียนมาใหม่ครับน้องๆราคา ยี่สิบห้า บาทที่เซเว่นนะครับผม แกะเลย กินเลย นี่ครับน้องๆข้างในมันอ้าว
รสชาตินะคะ แป้งนุ่มมากแล้วก็หอมทุเรียนมากๆเลย อร่อยมาก
วันนี้เราจะพาน้องๆมากินขนมครกสิงคโปร์กันนะครับผมราคา ยี่สิบห้า บาทที่เซเว่นนะครับ นี่นะครับผม แกะเลย หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับน้องๆเอากินเลย
รสชาตินะคะ หอมหวานมันต้องไปลองอร่อยมาก
วันนี้เราจะพาน้องๆมากินโลตัสหนังไก่กรอบราคา สามสิบ บาทที่เซเว่นนะครับผม แกะเลย กินเลย
มาแล้วความเผ็ดเริ่มมาแล้ว
วันนี้เราจะพาน้องๆมากินโรตีเซเว่นกันนะครับผมราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับผม นี่นะครับ แกะเลย อ้าว กินเลย อืม เนี่ยครับข้างในมันครับน้องๆ มีชีส
อืม
วันนี้เราจะพาน้องๆมากินปลาหมึกบดโคชูจังนะครับผมเผ็ดคูณสองนะครับผมราคา ยี่สิบเก้า บาทที่เซเว่นนะครับ แกะเลย กินเลย
ว้าย กำลังมาแล้วความเผ็ดมาละ อืม
วันนี้เราจะพาน้องๆมากินฟับโลสังขยาใบเตยมาใหม่นะครับผมที่เซเว่นนะครับราคาสามสิบบาทเนาะ นี่ แกะเลย กินเลย
รสชาตินะคะ อร่อยมากๆเพื่อนๆต้องลอง
หอมใบเตยด้วยครับน้องๆ หอมมากๆ พุดดิ้งชานมไต้หวันนะครับน้องๆมาใหม่มีไข่มุกด้วยนะครับผมราคายี่สิบสองบาทนะครับผมที่เซเว่นนะ นี่ แกะเลย
หอมมาก
เอากินเลย นี่วิธีการเทมุกนะครับน้องๆ เด้งๆนะครับน้องๆนี่
ดูเด้งมาก รสชาตินะคะ หอมชาไต้หวันมากๆเลย หวานมันกลมกล่อมอร่อยมาก
วันนี้เราจะมากินขนมโตเกียวสูตรใหม่ทรงเครื่องกันที่เซเว่นนะครับผมราคายี่สิบสามบาทนะครับผมนี่ครับ นี้เราจะพาน้องๆ มากินไส้กรอกไก่กลิ่นวานิลานมฮอกไกโดสีชมพูกันนะครับผมราคา สี่สิบสอง บาทนะ
รสชาตินะคะ หอมวานิลาหอมนมฮอทดอกนุ่มอร่อยมาก